ครับผม ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ จากกรณีที่ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับวงจรไฟปั๊มติ๊กของยามาฮ่าไปนะครับ ก็มีเพื่อนๆบอกว่า แก้ปัญหาไม่จบเหมือนกันนะครับ มีช่องทางการติดต่อกันคุยกันไหมนะครับ ผมมีกลุ่มให้เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ของกลุ่มช่างให้มีอะไรเอาเข้าไปคุยกันในกลุ่มช่างนะครับเพื่อนๆหลายคนหลายความคิด นะครับ หลายแนวทางนำมารวมกันจะดีกว่าผมตอบคนเดียวนะครับเพื่อนๆเรามีกลุ่มช่าง ไว้รองรับ การแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมวางลิงก์ให้นะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆถามว่านะครับไอ เซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับเซ็นเซอร์ที่หัวปั๊มติ๊กของ รถยามาฮ่านะครับทุกรุ่นนะครับ ของยามาฮ่าทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น R15 M Slash นะครับ Spark 115i Mio Fino 115i นะครับ GTX นะครับมีขายไหม นะครับเพื่อนๆมีขายนะครับเพื่อนๆมีขาย นะครับ มีขายใน Lazada ใน Shopee นะครับ เซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับเขาใช้ชื่อว่านะครับถ้าเพื่อนๆ search หานะครับใน Lazada ใน Shopee นะครับเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ search หาใน Lazada ใน Shopee ได้นะครับ เขาใช้ชื่อว่านะครับเซ็นเซอร์ปั๊มติ๊กนะครับหรือบางบริษัทบางโรงงานเขาใช้ชื่อว่า control ปั๊มติ๊กนะครับเพื่อนๆนะครับ สองชื่อนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเซนเซอร์ปั๊มติ๊กนะครับหรือว่า control ปั๊มติ๊กนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมหาลิงก์มาวางให้แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับหาลิงก์ชื่อมาวางให้แล้วกัน นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราไปดูวงจรการทำงานกันสักนิดนึง นะครับ ย้ำให้เพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับเป็นกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็คือเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์นะครับที่อยู่บนเชื้อปั๊มติ๊กนั่นเองนะครับเพื่อนๆเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ ซึ่งมีชื่อเรียกของวงจรนี้ว่าวงจร brushless นะครับ brushless นะครับ วงจร brushless นะครับเป็นวงจรควบคุม กระแสไฟที่จะจ่ายให้กับมอเตอร์นะครับเพื่อนๆนะครับเป็นมอเตอร์ตรงนี้เป็นมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ชนิด3เฟสนะครับ3เฟสก็คือ ใช้ไฟ3เส้นเข้าไปเลี้ยงที่มอเตอร์นะครับเพื่อนๆ นะครับ ไอ้วงจรตรงนี้นะครับ ไอ้วงจรตรงนี้จะเป็นตัวควบคุมการจ่ายกระแสไฟนะครับ เวลาจ่ายกระแสไฟเข้าไปนะครับเขาไม่การันตีและไม่ระบุว่า แต่ละรอบ นะครับ แต่ละรอบความต้องการน้ำมันมากน้อยแค่ไหน นะครับ จะจ่ายไฟไปเส้นไหนเขาไม่การันตีนะครับ เพราะว่าวงจรไฟนะครับ ทุกเส้นนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหม นะครับ มันจะเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลยนะครับ ทุกเส้นสามารถเป็นไฟ ทุกเส้นสามารถเป็นกาว ขึ้นอยู่กับว่า อุปกรณ์หรือว่า เขาจะออกแบบมาให้ว่า รอบต่ำจะใช้ไฟกี่เส้น จะใช้กาวกี่เส้น รอบสูงจะใช้ไฟกี่เส้น จะใช้กาวกี่เส้นนะครับ ซึ่งจะปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ เนี่ยนะครับ ซึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่ามอเตอร์นะครับ ชุดทุ่นที่มอเตอร์นะครับ หมุนมาตรง นะครับ หมุนมาตรงขดลวดชุด A นะครับ ชุด A ก็จะทำการผลักไฟ ผลักมอเตอร์ให้หมุนนะครับพอหมุนมาถึงชุด B นะครับ ไฟก็จะมาเข้าชุด B แล้วนะครับ ชุด B ก็จะสารงานต่อนะครับ พอเลยชุด B ไปไฟก็จะมาเข้าชุด C แล้ว นะครับ ชุด C ก็จะสารงานต่อนะครับ ในขณะที่ สมมุติว่าไฟมาเข้าชุด A นะครับ ชุด A ทำงานชุด B กับชุด C อาจจะเป็นกาวก็ได้นะครับ พอผ่านมานะครับมาถึงชุด B ชุด B เป็นไฟ A อาจจะเป็นกาวก็ได้ หรือว่า C อาจจะเป็นกาวก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นกาวทั้งสองก็ได้ นะครับ ขึ้นอยู่กับการออกแบบของเขานะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ นี่ก็คือหลักการทำงาน เบื้องต้นของวงจรบัสเลสนะครับเพื่อนๆ ซึ่งวงจรนี้ นะครับ เราไม่สามารถต่อกระแสไฟ 12 โวลต์เข้ามาที่ ตัวปั๊มได้นะครับ ไม่สามารถต่อกระแสไฟ 12 โวลต์เข้ามาที่ตัวปั๊มได้นะครับ ดังนั้นเวลาเราที่เราจะทำการทดสอบหรือเช็คปั๊ม เราก็ต้องหาเชื้อปั๊มตัวดีๆ ตัวที่ไม่มีปัญหา ครับนำมาต่อเข้ากับมอเตอร์ แล้วก็เอาไปสวมเข้ากับ ระบบไฟที่ตัวรถเท่านั้นนะครับ ห้ามต่อกระแสไฟตรงเข้าไปที่ มอเตอร์นะครับ ถ้าต่อกระแสไฟ 12 โวลต์เข้าออกที่มอเตอร์ ในวงจรตรงนี้จะเสียทันที นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าวงจรไฟของยามาฮ่านะครับ ทุกรุ่น นะครับไม่ใช่เฉพาะเชื้อปั๊มนะครับไม่ใช่เฉพาะปั๊มติ๊ก อุปกรณ์แทบจะทั้งหมดของรถยามาฮ่ากินไฟอยู่ที่ 5 โวลต์ นะครับ กินไฟอยู่ที่ 5 โวลต์ไฟนะครับ ไฟเข้ามาที่เซ็นเซอร์ 12 โวลต์จริงนะครับ แต่จะออกไปลงกาวที่กล่อง ECU นะครับ ECU จะต่อกระแสไฟ นะครับ ว่าง่ายๆ ECU จะต่อกราว เร็วช้านานแค่ไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับ ECU นะครับ ถ้า ECU ต่อเร็วตัดเร็วมันก็กินไฟน้อย ถ้า ECU ต่อนานต่อแช่นานก็กินไฟเยอะนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นตัวควบคุมการกินไฟนะครับ จะอยู่ที่ กล่อง ECU นะครับ ถ้าเราต่อแบตเตอรี่เข้ามาตรงๆพังแน่นอนครับเพื่อนๆ เพราะว่ากระแสไฟเกินไง นะครับ เอานะครับ ก็ อย่างที่บอกไว้นะครับว่า เซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับมีขายนะครับ โดยใช้ชื่อว่า เซ็นเซอร์ปั๊มติ๊ก นะครับ เซ็นเซอร์ปั๊มติ๊ก นะครับ หรือว่า ใช้อีกชื่อหนึ่งอะไรนะ control ปั๊มติ๊กนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าไอ้ control ปั๊มติ๊กตรงนี้นะครับ ผมฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับว่า ระหว่างซื้อยกปั๊ม กับซื้อ control ราคาห่างกันไม่กี่บาท เพื่อนๆจะเลือกเอาอะไรนะครับ คิดดูดีๆนะครับเพื่อนๆคิดดีๆนะครับไอ้ control หรือว่าเซ็นเซอร์ปั๊มติ๊กมีขายจริงครับ แต่ราคาสูสีกันกับซื้อยกลูกเลย นะครับเพื่อนๆ ดังนั้นเอาไปพิจารณาเอานะครับ เอามาเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้นะครับ ผมจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้า ผมจะมารีวิวปั๊ม นะครับปั๊มติ๊กของยามาฮ่า นะครับ เป็นปั๊มชนิดที่ว่าเขา บริษัท ที่ผลิตอะไรในท้องตลาดเขามีการ ดัดแปลงแก้ไข นะครับ ดัดแปลงแก้ไขมานะครับ เพราะว่า เพื่อนๆช่างอย่างเราก็เจอปัญหาเกี่ยวกับปั๊มติ๊กของยามาฮ่านะครับ ดังนั้น ก็มีบริษัทผู้ผลิตนะครับ เขาได้ทำการออกแบบแก้ไขปั๊มติ๊กมานะครับ จะออกแบบแก้ไข มาเป็นในลักษณะไหน ชมรีวิวในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆคลิปนี้ เอาข้อมูลเอาแนวทางมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ฝากอีกหนึ่งช่องนะครับYouTube หัดทำเกษตรยามว่างก็เป็น YouTube ช่องที่2ของผมเองนะครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกครับสวัสดีครับ